สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ของแต่ว่า
เกิดเหตุ
เกิดเหตุร้าย
เกิดเหตุ
เกิดเหตุเหตุหยังติ
เหตุสุดวิสัยบ่คาดคิด
เหตุบ่คิดว่าสิพอก็เจ้าของ
เออ
เคยเห็นแต่ทางอื่นบานบานนครเจ้าของบานเนี่ย
เพิ่งเจอกับตัว มาถึงที่พัก
มาถึงที่พักแต่เข้าห้องพักไม่ได้
ถือเพจปลอมค่ะ
คือเพจปลอมพี่น้องเอ้ย เขาสิอยู่แม่ละบาดเนี่ย
<laughs> ว่าสิได้เข้าหม้องพักบ่บาดนี้
เข้าใส่ละลุงเข้า
จักแหล้ว
แจกของมาเต็มรถส่วนสิดันรถมาหอดเนาะ
โอ้ยไก่ก็ไก่ติ
มาเจอ เจอเพจปลอมมาซ่านแต่ว่าของพักว่างอยู่เด้
อืม
เขาก็สิได้จองไหมประมาณนี้
อืม
เขาก็สิได้จ่ายเงิน
ก็น่าจะได้ เออ
เงิน
จ่ายเงินใหม่
จ่ายเงินไหมจ้า
ถือว่าฟาดเคราะห์นะคะ
เพราะยังเราไม่ได้เขาสิได้รับโศกก่อนไงอยู่
<laughs>
ตอนนี้คุณประมูกำลังจะไปเคลียร์แล้วจ้ะไปกำลังเคลียร์กับคนอยู่
เคลียร์ที่พักใหม่ค่ะ ถูกเพจปลอมจอง โอนเงินมัดจำไปบอกว่า
ใครอยู่ห้อง
เพจปลอม
เต็มทุกห้องเลย
ว่างได้เอา
ฮะ
เต็มหมดเหรอ
เอา
ผมค้นหาได้ไหมด้วย ค้นหาได้เปลี่ยนเป็นไหมด้วย
เรียบร้อยเลย ตายละ โอ้ย มาบักไก่หนึ่งลูกพี่เอ้ยบาทนี่
ไม่ให้รถแดงเลย
ห้องทิพย์ห้องทิพย์จะได้บัตร
โอ้ย
ห้องทิพย์
ห้องทิพย์อีหลี
ห้องเอา
ว่าน้ำทางแน่
มึงแหน่ปะหมูเบาอยู่แหน่เนาะ
เออบอกน้ำทางว่า
ห้องทิพย์ว่ามันถือ
เขามาเจอของทิพย์ก็เหรอจี
ถือห้องทิพย์อีหลีบ่บาทนี่
เจออีหลีตายแล้วพี่น้องเอ้ยผมวิ่งมองอยู่ระบาดไปอยู่เซระบาดในห้อง ห้องพักกันเต็มแล้วว่าซ่าน ห้องพักกันเต็มแล้วใช่เหรอนาริตาก็ถูก
โอ้นาริตาไปคุณละค่ะ
วน
อยู่กับลุงหน่อยอยู่พุ่นค่ะ
แต่ว่าวิวงามๆเนาะ
อืม
กูกำลังเปิด ปวดเนื้อเอาหน่อย ตายแล้ว
ทนายเนาะบาทนี่
นอนใส่ละห้องบานมาสิเดกลางเต็นนอนคือว่าที่อนด
มาเที่ยวมวนมวนว่าแม่นละบาทนี่ ก็ไปแจ้งความบ่
มันจะเพิ่มสีเบาแล้วป่ะ เอาดูใครเบิ่งวิวหน่อย
โอ้ น้องกาย
บอกว่ารถหยุดเลย บ่เห็นก็ต้องหยุดแต่ผู้ใหญ่บอกว่ารถ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ